สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การประกวดมิสฮาไทยแลนด์แห่งประเทศไทยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมสุดปรารถนาฟ้าบันดาลวันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการให้ท่านผู้ชมได้ดูกันตลอดทั้งงานเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะครับทั่วประเทศเลยนะครับก่อนอื่นที่จะไปพบกับสาวงามทั้งสองท่านนะครับเราจะขอบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าวันนี้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราทั้งสามท่านครับ
คุณขา ในการประกวดมีซากฟอสซิลด้วยเหรอคะ
อันนี้เป็นอดีตสาวงามครับปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
อ๋อ สวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่
ไม่ใช่ศพครับ นะครับเอาวันนี้ขอแนะนำท่านแรกเลยนะครับที่จะตัดสินนะครับท่านแรก พี่ม้าครับพี่ม้าโหระพาครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ อยู่ในวงการแฟชั่นและก็วงการแต่งหน้านะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับนักปั้นนะครับเป็นมือทองโอ้โหเรียกได้ว่ามาเบียดเบียดกับพี่พจน์อานนท์เลยทีเดียวนะครับคุณตั๊กบริบูรณ์จันเรืองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนายกสมาคมรักสวยรักงามแห่งประเทศไทยคุณเหน่งนะครับสวัสดีครับคุณเหน่งครับสวัสดีครับ
ดีใจฮะที่ผมได้มาร่วมงานในวันนี้ สวัสดีครับ
และท่านที่กำลังเห็นอยู่หน้าจอทีวีของท่านตอนนี้ด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็นอดีตมิสฮาไทยแลนด์ของเราเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเพียงตาปราชิกครับผม
เพียงตาปราชิก
พี่เพียงตาครับตอนนี้ผิวพรรณรู้สึกว่าเปลี่ยนไปนะฮะตั้งแต่ปีนั้น สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ได้ตำแหน่งไปตอนนี้ปี ห้าสิบเก้า แล้วทำไมถึงดูแลสุขภาพได้ดีขนาดนี้ครับ
อ๋อ พี่กินคลีนจ้ะ
กินอาหารคลีนเหรอฮะ
พวกน้ำยาล้างห้องน้ำอะค่ะ
ทำความสะอาดภายในด้วย
ค่ะต้องสวยจากภายใน
เอ๊ะพี่กินพวกสมุนไพรอะไรด้วยป่ะครับพี่
ก็มีฮะไม่ถึงขนาดกิน
ใช้อะไรฮะทำยังไง
แค่ผ่านๆ
ลมควันหรือยังไงฮะ
ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
แล้วถ้าวันไหนไม่ได้ลมควันล่ะคะ
เครียดค่ะเครียด ไม่เครียดนะคะเครียดแล้วจะไม่สวย
ต้องไม่เครียดนะครับ <coughs> อยากจะให้พูดถึงเด็กๆสมัยนี้นะฮะที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสักนิดหนึ่งนะครับ
จะบอกว่าให้ความสำคัญกับการเรียนดีกว่า
ครับ
นะคบเพื่อนก็ดูด้วยยังเด็กอยู่ยาม้ายาบ้ามหันตภัยร้ายแรงเป็นของทำลายชาติ
ครับ ครับ
แล้วถ้ารู้ว่ามีเบาะแสยาบ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยกัญชาทำไงคะ
ถ้าน้องไม่กล้าไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่
ครับ
ก็มาบอกพี่ๆได้เลย
อ๋อจะพาตำรวจไปจับ
เราจะไปแจ้งจับ
เราจะไปซื้อ
ซื้อมาทำอะไร
ซื้อมาทำลาย
อ๋อ
มาทำลายที่ไหน
ในห้องฉันนี่แหละ ล็อกห้องให้หมดปิดหน้าต่างปิดประตู
แล้วตัวคุณน่ะ
อยู่ในนั้น
อยู่ทำไม
ดูซิว่ามันเผาหมดจริงหรือเปล่า
แล้วก่อนแล้วนี่ทำอะไรมาก่อนคะ
พอเถอะค่ะ
วันนี้นะครับจะต้องมานั่งชมการตัดสิน
แล้วก่อนที่คุณเนี่ยจะมาเป็นพิธีกรนะฮะคุณเป็นอะไรมาก่อนครับผม
ผม
สักหนึ่งฮา
ก่อนผมมาเป็นพิธีกรผมเป็นผัวแม่คุณมาก่อนครับ
รุนแรงแล้วอ่ะคุณเนี่ย
อ้าวก็
ไปรุนแรงแล้ว
ตอบแล้วอย่าโกรธพอตอบไปมึงก็โกรธกู มึงจะเอาอะไรจากกูแล้วมึงบอกมาสิ
ขายข้าวสารไง
ข้าวสารอะไรข้าวสารอะไร อะไร เออเดี๋ยวนี้อ่ะ เชิญนั่งครับได้เวลา ได้เวลาแล้วนะครับ
รายการอะไรเนี่ยมั่วมากเลยเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราจะ
เสียเครดิตหมดผม
ให้ท่านผู้ชมนะครับไปพบกับนางงามที่เข้ารอบมาทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ
ท่านแรกก่อนเลยนะครับหมายเลขสามสิบนะครับคุณเป็กกี้ศรีธัญญาครับปรบมือให้เธออีกครั้งครับ เธอเป็นสาวที่เรียบร้อยนะครับเวลาจะเดินจะเยื้องย่างนี่นะครับก็ต้อง ก้าวทีละน้อยนะครับ อะไร
เฉพาะมันเดินกับว่าก็หายไปตอนหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนมาประกวดทำอะไรมาก่อนคะ
ไอ้ตัดคำถามนี้ทิ้งไปเลยได้ไหมครับ
ไอ้นี่ถามทุกคน
ก่อนที่ดิฉันจะมาประกวดนางงามดิฉันปั่นจักรยานเล่นอยู่รอบสนามหลวงมาสองสามปีค่ะ
อ๋อปั่นออกกำลังกาย
ปั่นขายถั่วค่ะแต่วางปุ๊บก็หมดวางปุ๊บก็หมด
คนลุมซื้อหมด
นกพิราบหมดค่ะ
พอใจไหมครับพี่ม้า
หัวไว นี่แหละก็คือมิตรหา
อ๋อ
แล้วคุณล่ะทำอะไรมา
ผมเป็นพิธีกรไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มาประกวดกับเขานะหลายครั้งแล้ว หลายครั้งแล้ว หลายครั้งแล้วมึงเนี่ยหลายครั้งแล้ว นั่งครับเชิญนั่งครับ
โอ้ยโชค
คุณตาครับเชิญครับ แนะนำตัวนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันเป็กกี้ศรีธัญญาหมายเลขสามสิบส่วนสัตว์ค่ะยี่สิบสอง
ครับ
ยี่สิบเจ็ด สี่สิบ
โอ้โห
ดิฉันชอบทะเลสายลมภูเขาแสงแดด
Biker ป่ะ
ไม่ได้เป็น biker ทำไมคุณคิด
ขี่มอเตอร์ไซค์ป่ะ
ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
เหรอ
รู้ได้ไงขี่มอไซค์
เอาสายลมแสงแดดไงเมื่อล่าสุดนี้พี่ตกอกตกใจมากเลยฮะ
เออ ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เซเว่นอีเลฟเว่นพี่ขายมอเตอร์ไซค์แล้วพี่
แผลใหญ่ไป
จะบ้าเหรอเซเว่น
เซเว่นเดี๋ยวนี้ ก็ผมไปซื้อของที่เซเว่นมา
โอ
เออ
เขาก็ถามว่าคุณครับ
้
อ่า
รับเวฟไหม ผมบอกผมไม่รับเวฟ อีกแป๊บหนึ่งเขาถามผมอีก
ว่า
รับบิ๊กไบค์ไหม
อื
ผมบอกผมไม่เอา
ม
ผมมีฟีโน่แล้ว
Hi เอลซี่ ฮัลโหลเอลซี่
สวัสดีค่ะ
ว่าไงจ๊ะเอลซี่ บริบูรณ์บริบูรณ์อยู่กับผู้หญิง
ไข่ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรล่ะอันนี้เรื่องธรรมดาค่ะ
พอเอลซี่ชินแล้วเอลซี่อยู่ผู้ชายใช่ป่ะ
ค่ะ
เอลซี่ เอลซี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ่อไอเรื่องจระเข้ยังไงนะจระเข้อะ
จระเข้ อ๋อมีเด็กฝรั่งตกบ่อจระเข้ค่ะ
มีเด็กฝรั่งตกบ่อจระเข้เหรอ
โอ้ย
ค่ะ
เหรอ ฝรั่งตายหรือเปล่าอ่ะตกบ่อจระเข้อ่ะ
ฝรั่ง
ไม่ตายค่ะ
ทำไมถึงไม่ตายอ่ะ
เพราะว่าจระเข้ไม่กินผลไม้ค่ะ
จระเข้ไม่กินผลไม้
รั่วปะคะรั่วเปล่า
อันนี้ยังไม่สอนไม่รู้ค่ะ
อันนี้ไม่รู้ยังไม่รู้
นี่มึงซ้อมมุกกันทางโทรศัพท์เลยเหรอเนี่ย
เหรอ
I will phone you back okay I have work now okay
อ่า
โอ้แน่
เอ๊
โถเมียมือไทยใหญ่พาย
Okay.
แหมอะไรเนี่ยยาว เออ
โอเคเรียบร้อยไหมครับ
เอาไปโชว์พาย
ครับ นี่คือหมายเลขสามสิบของเรานะครับ
ก็ไป ก็ไปบ้านพี่ตาจะเกียร์ละ แหมแล้วบอกลูกครึ่งมาเล
ก็มาเลยเขาก็พูดไม่ชัดอะเด้
มาเลไหนไทยใหญ่นี่แหละ
อีกท่านหนึ่งนะครับที่เข้ารอบมานะครับท่านสุดท้ายนะครับเสียงปรบมือดังๆให้กับเธอนะครับคุณเอชุติมาหมายเลขเก้าครับ โอ้โหบึ้มมาเลยนะครับบึ้ม
คณะอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมเราคิดไม่ออกอ่ะอย่างนี้ก็หาได้หรอ
สวัสดีค่ะ นางสาวชุติมาเรียนานะคะ หมายเลขเก้าสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่สามสิบหก
อืม โอ้ เอ้ย
ไม่นับค่ะ ไม่บอกนะคะ
เออปิดเป็นความลับนะฮะ
เอ่อ อายุ สิบเก้า ปีนะคะ
เท่าไหร่นะคะ
สิบเก้าค่ะ
ให้อีกทีค่ะ
สิบเก้า
ให้อีกครั้งค่ะ
อายุที่เหลือค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ความฝันก็คือ อยากเป็นนางงาม อยากเป็นมิสฮาไทยแลนด์ปีนี้นะคะ
ตอนนี้ทั้งสองท่านก็แนะนำตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับวินาทีต่อจากนี้ไปนะครับนั่นก็คือจะให้นางงามทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ตอบคำถามจากคณะกรรมการเริ่มจากคุณเอชุติมาก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
คำถามครับคุณตั๊กครับเชิญครับ
ครับผม คุณทราบไหมครับว่านักร้องคนไหนเปิดร้าน ที่บังแดด ตอบครับหนึ่ง สอง สาม
เฉลยครับ
คุณตอบไม่ได้เฉลยครับผม
ใครครับ
นักร้องคนไหนที่เปิดร้านเครื่องบังแดด
ค่ะ
ตูนมู่ลี่สแลมครับผม
พี่ใช้กันก่อนนะคะ
ย้ายเลยพี่ม้าพี่ม้า เชิญเชิญเชิญนิ่งๆนะฮะ
ไอ้หน้าด้าน
คำถามซีเรียสจริงจังแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นนางงามฮาแห่งประเทศไทย
ค่ะ
คุณจะทำอะไร ให้คนไทยหัวเราะได้
อันนี้ต้องขอบคุณสำหรับคำถามแล้วนะคะ คณะกรรมการคะ ก็การเรียกเสียงฮาได้นอกจากดิฉันสวยแล้ว พร้อมไปทุกอย่างแล้วนะคะ คงเป็นรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะค่ะ
รอยยิ้มยังไงครับ โอ้โหปรบมือให้เธอนะครับ เป็นรอยยิ้มที่ประทับจิตประทับใจจริงๆครับท่านผู้ชม
อ่ะ
มาถึงหมายเลขสามสิบนะครับคุณเป็กกี้ศรีธัญญานะครับคำถามขอเชิญพี่ม้าเลยครับ
คุณคิดว่าคุณ เกิดมาทำไม ชีวิตคุณเนี่ยมันหนักแผ่นดินไหม แล้วถ้าชาติหน้ามีจริงล่ะคุณจะเกิดเป็นตัวอะไร ตอบสิคะ
ต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ งานชักพระประเพณีไหลเรือไฟ ลูกสารขาวข้าวหลามยาวกล้วยสวยหวีใหญ่ๆ
คุณครับคุณครับคำขวัญมั่วไปหมดแล้วครับ
ค่ะ
เอาจังหวัดไหนเอามารวมกันเยอะแยะไปหมด
เอามารวมกันหลายจังหวัดค่ะ
ลูกสารค่ะ
มีทั้งสุราษฎร์มีทั้งนครปฐมอะไรเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
อยากรู้นะว่าคุณจะเกิดเป็นอะไร
ดิฉันจะเกิดเป็นผู้ชายค่ะ
ทำไมคุณถึงอยากจะเกิดเป็นผู้ชาย
ดิฉันจะได้ไม่ต้องเป็นแม่ของคุณไงคะ
ป้าไปแล้วท่าน
นี่คือคำถามครับคุณครับ
เขาด่ากู
ครับ
เออ
ไม่เกี่ยวกับคุณเลยครับ
โกแทนนะดิ
เอาละครับตอนนี้มาถึงการรวบรวมคะแนนแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือของผมแล้วนะครับขอประกาศผลการตัดสินเลยนะครับ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งมิสฮาไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้แก่ ได้แก่ ได้แก่
โอ๊ย เอาสิเมื่อยหน้าไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะตอนที่ประกาศตำแหน่งต้องทำหน้าแบบนี้เหรอคะ
ครับ
ไอ้ตอนที่คุณประกวดคุณทำหน้ายังไงคะ
ได้แก่
โยนมาทำไม ไม่เคยได้ตั้งตัวเลย
ไอเนี่ยชอบเป็นยังไงมึงอะประกาศเลยนะครับผู้ที่ได้รับตำแหน่งมิสฮาไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เอาไอ้เนี้ยมานั่งก็ได้ตรงนี้
ได้แก่ หมายเลขเก้าคุณเอชุติมาครับ ยินดีกับเธอด้วยนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณพี่เพียงตานะครับประชิกนะครับมอบสายสะพายแล้วและก็มงกุฎนะฮะเป็นมงกุฎเพชรนะครับ
เพชรอะไรคะเนี่ย
เพชรบูรณ์ครับผม โอ้นะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับนางงามนี่นะ
รับไม่ได้ นางวันทองวรากากีนางหญิงไร้ใจ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เธอมันใช้ไม่ได้ทิ้งลูกกับผัว
คุณครับ คุณครับขอโทษนะฮะเขากำลังออกออกอากาศสดกันอยู่นะฮะคุณอะไรกันเนี่ย
ผมมาตามเมียผมกลับบ้าน
อุ้ยตายแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเมียเอามาไหนเอามาเดี๋ยวก่อนสายมา
อะไรอะอะไรทำไม
สายมาจริง
นี่เมียคุณเหรอครับ
คนนี้ไม่ใช่เมียผมครับ
อ้าว
เอาแล้วใครฮะ
ใครเมียคุณเป็กกี้เหรอ
นั่นก็ไม่ใช่
เปล่า
เอาแล้วเมียคุณอยู่ไหนอะ
นู่นแหละครับ
คุณเป็นใครอ่ะ
เป็นผัวครับ
ก่อนเป็นผัวทำอะไรมาก่อน
โอ้โห ไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้ถามจังเลย
เขาเป็นร้อย
นี่แล้วทำไมมาตามกันตรงนี้
เธอเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ฉันนึกว่าสามีเธอ
ทิ้งผัวทิ้งลูกวันนี้ฉันเอาลูกมาด้วย
แล้ว พาลูกมาด้วยโอ้นี่ออกถ่ายทอดสดกันนี้คุณคุณเสียอะไรนะฮะคุณเพียงตา
ฉันไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกแล้วเนี่ย
คุณไปเชิญเชิญลูกมาได้ไหมฮะ
ได้ครับไอ้หนูเอ้ย
คุณทำเพื่ออะไร
นี่ไงถือว่า
มาดิลูกมาเร็ว
คุณฮะ
สวยไง
เชิญคุณเพียงตาตรงนี้เลยครับ
ออกมาหาพ่อแล้วลูก
มา
เพียงตาครับ
อีมา
ไหนฮะลูก
นี่นี่นี่ไง
ใครครับพ่อ
นี่ไงแม่เจ้า
โอ้ผมไม่เคยเห็นแม่มาตั้งแต่เด็กเลยพ่อ
เหรอ
ไม่เคยเห็นแม่ เอ็งส่องกระจกก็จะคล้ายๆแล้วลูกเอ้ย
นี่ไงแม่เจ้า เข้าไปหากอดแม่กันสิลูก
โอ้พี่เพียงตาไม่น่าทิ้งลูก
อย่าเข้ามาลูก เดี๋ยวสายตรวจผ่านมาเห็นจะร่วมแม่ไปด้วย สุดยอดเลยเหมือนแม่ทุกอย่างมาลูกมา
โอ้โหพอเลยฉากนี้พอแล้วคุณจะอ้วก
หัวหนูเหม็นมากไปนอนหนุนหมามาอีกแล้วเหรอลูก
พี่เพียงตาครับมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมทั่วประเทศเลยไหมครับที่เราไม่เคยดูแลลูกตรงนี้
กลับบ้านเถอะเพียงตา
แม่ผมแม่มันมันนั่นนะครับมันยุ่งอ่ะ
อืม อืมทั้งหัวทั้งปากเลย นะยังไงก็รักลูกให้มากๆห่วงใยลูกให้เยอะ
ครับผม ครับ ผมดีใจมากเลยมาเจอแม่ครับ
ๆแม่เสีย
พูดใกล้ๆพูดใกล้ๆหันแม่ แม่จ๋า
แม่จ๋า